Twin Lotus กับแคมเปญ เซเว่น Day Challenge กล้าที่จะเปลี่ยนกับ Herbaliste Active Charcoal ยาสีฟันสูตรใหม่จากถ่าน charcoal ที่จะสร้างประสบการณ์หอมสดชื่น มั่นใจจนต้องบอกต่อ
ถ้ากลิ่นปากหอมสดชื่นก็สร้างความมั่นใจได้ครับ
สำคัญมากครับ เพราะว่าผมเป็นนักแสดงต้องมั่นใจทุกครั้งที่อยู่หน้ากล้อง
นักข่าวเป็นอาชีพที่ต้องสัมภาษณ์ทุกวันก็ต้องสำคัญสิครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องบุคลิกภาพเนี่ยกลิ่นปากเป็นเรื่องสำคัญอันดับต้นๆเลยครับ
ถ้ามีใครมาทักผมเรื่องกลิ่นปากเนี่ยผมก็คงจะรู้สึกแย่ทั้งวันนะครับ
สอนหนังสือทั้งวันถ้ามีกลิ่นปากสงสารนักเรียนแย่เลย
ผมว่าสำคัญมากๆเลยนะฮะเพราะมันเป็นเรื่องแรกๆอันดับต้นๆเลยนะครับ
ทุกอาชีพต้องมีความมั่นใจกล้าที่จะพูดคุย คุณพร้อมไหมที่จะเปลี่ยน
พร้อมครับ
พิสูจน์ลดกลิ่นปากภายใน เจ็ด วัน ยาสีฟัน Twinlotus Herbaliste สูตร Active Charcoal ได้ที่ห้างสรรพสินค้า ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ